โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ ตัวเกมนี้อย่างที่บอกไปมันก็เป็น Battle Royale เหมือนกันนะครับ แต่มาในธีมCyberpunk นะครับ นี่ ตัว map ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนะ แล้วก็สามารถทำการล่อนแบบนี้ได้นะ นี่ล่อนค้างไว้นานๆรอแบบผู้เล่นอื่นลงไปก่อนก็ได้ โอเค เป็นเกมเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale เหมือนกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับ นี่ครับล่อนลงไป โอเค ลงมาตรงนี้ก่อน ลงมาคนเดียวก่อน เฮ้ย มีการต่อสู้กันวะ อันนี้คืออะไรวะ อ่ะ โอเค แล้วก็การวิ่งหรือการเคลื่อนไหวของตัวเกมนี้นะครับ มันใช้โรลเลอร์สเก็ตนะครับ เดี๋ยว หาทรัพยากรก่อน เขาสู้กันแล้วว่ะ เรายังไม่ได้อาวุธเลย เปิดกล่องครับ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เข้ามาในธีม Cyberpunk อาจจะน่าสนใจนะครับ เอาไว้เล่นขำๆแก้เบื่อได้นะครับ อาจจะเบื่อพวกBattle Royale แบบปกตินะครับ เรามาดูBattle Royale แบบเกาๆกันบ้างนะผู้ชมครับ อยู่ไหนกันเฮ้ย พี่มาแล้วอยู่ไหนกัน เฮ้ยเดี๋ยวมีกล่องแบบยังไม่ได้ไปสู้เลยนะ มีกล่องอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ขอฟาร์มก่อน เรานี่สายฟาร์มโดยแท้จริงนะครับ อุ้ย ของดีว่ะ ของดีว่ะ โอเค กระสุนเพียบครับ มา มีการเล็งแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเหมือนมีแท่นกระโดดอะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอะ มีรถให้ขับมั้ง น่าจะขับได้นะ เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างนะครับ เนี่ย กระโดดแล้วล่อนไปหาคู่ต่อสู้นะครับ โอ้โห แม่งอย่างเท่อะ โคตรปวดเลยนะ คือเขาต่อสู้กันอยู่ข้างล่าง คือมันมีลูกเล่นอะไรแปลกๆอยู่นะครับ ไอเกมตัวเนี้ย ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่ แต่จะมีผู้เล่นเยอะหรือเปล่านี่ก็ต้องลองดูนะ เปิดไมค์พูดคุยกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ โอ้โห อาวุธโคตรดีดเลยว่ะ ไปไหนแล้ววะ อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ อ้าว ง่ายจัง อะไรกันวะเนี่ย โดนง่ายจังล่ะ โอ้โหโฮ้ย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 อาวุธอย่างดีดอะ อย่างดีดอะ อัดไป อัดไป สับไปสับไป <laughs> ไม่รู้ว่าที่เราเล่นด้วยเนี่ยจะเป็นบอทหรือเปล่าอันนี้คืออะไรวะ spider นะครับ spider bot นะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหุ่นยนต์ที่เราสามารถขี่ได้หรือว่าจะเป็น spider คุ้มกันเรานะครับต้องรอเวลา เฮ้ยอย่าเพิ่งมีใครมาเปิดนะวงอย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ รอก่อนรอก่อนอีก10วิเองนะครับ12วิแล้วนะครับรอนิดนึงนะ ตัว spider จะเป็นของเรานะคือมันจะมีลูกเล่นอยู่ตาม map ด้วยท่านผู้ชมครับน่าสนใจอยู่นะเฮ้ยมีคนมาว่ะ อีก3วิแล้ว2วิ1วินะครับ โอ้ยเป็น spider คุ้มกันว่ะแม่งโกงอะแบบเนี้ยแต่ว่าเวลาที่ใช้ในการเรียกก็ประมาณ30 วินาที มี snipe ด้วยเหรอ อ่ะ มามีสนอง snipe กับเขาบ้างนะครับ อย่าลืมใช้ตัวเทมโอ้ยโอ้ยมีคนว่ะมีคน
Enemy over there.
โอ้โหยิงแม่นจัด robot ไปช่วยหน่อยสิพี่ เดี๋ยว หนีก่อน robot จัดการไว้เนี่ย ฮิวตัวเองก่อน กดใช้ยากัน เป็นยาหรือเป็นอะไรวะเนี่ย โอเค ไม่รู้ robot เราจัดการแล้วเปล่าวะไปไหนละ โอ้ยโดนอีกว่ะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเนี่ย robot เราน่าจะจัดการแล้วนะครับ อาวุธแบบเยอะมากนะ อาวุธแบบเยอะมาก แล้ว ไอเทมที่เป็น HP มันไม่มีเหรอ คือตัวไอเทมมันแปลกๆอ่ะบางอันผมก็มองไม่ออกนะครับ จริงต้องพยายามอ่านชื่อตัวไอเทมนะ ตอนนี้เราแบบระเหยแล้วนะครับเพราะว่า บ่ไหวเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน อ่าฮะ
Energy here. Sure.
มีแต่ทำการซ่อมนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ล่ะ
Here.
เนี่ยครับมันมีแค่แบบนี้เนาะแสดงว่าไม่มีไอเทม drop แน่เลย มีแค่แบบนี้นะครับ เนี่ย เอ้าไม่เห็นเป็นไรเลย มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยวะ เฮ้ย คืออะไรวะท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้น คือมันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้งงนะ อ๋อเพื่อนเราหรือเปล่าวะ ใช่ไหมปาร์ตี้เดียวกัน <laughs> ไอเราก็จัดซะไปคิดว่าแบบเอ้ยเขาแข็งแกร่งนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ คือมันมีอีกหลายลูกเล่นที่เราไม่รู้นะครับ เอาไว้เวลาที่แบบเพื่อนไอ้นี่ป่ะเพื่อนหุ่นเสีย
Let's move.
คือยังเหลือผู้เล่นอีกอย่างเยอะเลยนะ โอเค ไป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  เนี่ย
Taking fire.
อันนี้เป็นยานอวกาศอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ยิงยิงไป จะร่วงละ โอเคร่วงครับ มีผู้เล่นอยู่ในยานว่ะ ตรงนู้น airdrop หรือเปล่าวะ ไปก่อน ไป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  มาชิวๆครับ คือไปพยายามซ่อมหุ่นก่อนนะ คือซ่อมตัวเราอ่ะ ตัวเรามันเป็นเหมือน robot ทั้งเกมอ่ะ พวกตัวละครอื่นๆก็จะเป็น robot นะครับ ทำการซ่อมก่อน โอเค เรียบร้อยครับ มันยังมีอยู่2ตัวนะมีหุ่นอีกตัว อันนี้มันยิงให้พังได้ไหม
Meds here.
ไม่ได้ ไม่น่าจะได้นะ ถ้าได้นี่ก็แบบดูโหดร้ายไปนะครับ นี่ครับ น่าสนใจอยู่นะ ว้าว แบบนี้ท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้อยากจะลองเล่นลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ